สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์เมื่อเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับสุดยอดอาวุธชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีคอนเซปต์นะครับผมที่น่าสนใจมากๆมันเนี่ยถูกเรียกนะครับผมว่าเป็น super gun หรือโคตรของโคตรปืนที่ตามทฤษฎีในกระดาษแล้วเนี่ยมันเนี่ยจะสามารถนะครับผมยิงวัตถุต่างๆเนี่ยขึ้นไปอวกาศและสามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโปรเจกต์บาบิโลนซึ่งเป็นไอเดียนะครับผมของจอมเผด็จการชื่อดังอย่างซัดดัมฮุสเซนนั่นเองนะครับเรื่องราวของโคตรปืนอวกาศของซัดดัมมันจะเป็นยังไงมีที่มายังไงและทำไมเขาถึงอยากได้อาวุธชนิดนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าโปรเจกต์บาบิโลนกันเนี่ยผมนะครับผมจะเล่าที่มาความเป็นมาของ super gun กันสักหน่อยนะครับซึ่ง super gun ที่เราพูดถึงในที่นี้เนี่ยมันคือ large caliber gun นะครับผมก็คือปืนที่มีความยาวลำกล้องที่ยาวมากๆและขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกระสุนที่ใหญ่นะครับซึ่งเจ้า super gun เนี่ยนะครับผมก็ได้เริ่มมีการผลิตใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยที่เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพวก large caliber gun เนี่ยนะครับผมหรือปืนขนาดใหญ่เนี่ยก็จะถูกใช้ในเรือนะครับผมที่เป็นประเภทเรือประจันบานหรือไม่ก็พวกเรือลาดตระเวนประจันบานหรืออะไรที่คล้ายๆกันนะครับผมพวก super battleship อะไรพวกนั้นเนี่ยเรือที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับปืนขนาดใหญ่ซึ่งก็เรียกได้ว่าอานุภาพของปืนพวกนั้นเนี่ยนะครับผมมันรุนแรงมันร้ายกาจมากๆเลยใช้ในการ shore bombardment หรือว่าการนะครับผมถล่มปูพรมชายฝั่งก่อนการยกพลขึ้นบกเนี่ยโอ้โหก็คือสุดยอดมีประสิทธิภาพมากๆทีนี้เนี่ยหลายประเทศนะครับผมก็เริ่มจะเห็นความสำคัญเริ่มจะเห็น potential แล้วว่าเฮ้ยแล้วทำไมเนี่ยเราถึงไม่เอาไอ้ปืนที่อยู่บนเรือประจันบานพวกนี้ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยเอามาใช้บนบกบ้างล่ะก็เริ่มนะครับผมมีการที่จะสร้างปืนใหญ่ขนาดต่างๆที่เรียกได้ว่าใช้กระสุนนะครับผมขนาดใหญ่กว่าพวก Field Artillery ธรรมดายกตัวอย่างเช่นนะครับผมอ้าวของเยอรมันเนี่ยโด่งดังที่สุดเลยก็คือ Railway Gun ที่มีชื่อว่า Schwerer Gustav นั่นเองเรียกว่าเป็นปืนที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่มากๆเลยนะครับผมเคลื่อนย้ายไม่ได้ต้องใช้รางรถไฟเนี่ยเป็นโครงข่ายคมนาคมหลักในการเคลื่อนที่ซึ่งอย่าง Schwerer Gustav เนี่ยนะครับผมก็มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวหรือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับคือใหญ่มากๆและความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เมตรเลยทีเดียวซึ่งทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าเอ๊ะลำกล้องปืนที่มีขนาดใหญ่หรือมีความยาวที่ยาวแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลดียังไงบ้างแน่นอนนะครับผมอย่างแรกเลยคือระยะการยิงนะครับผมระยะการยิงของมันเนี่ยจะมีระยะทางที่ไกลกว่าปืนใหญ่ปกติเป็นอย่างมากถ้ามีการตั้งองศาให้มันเหมาะสมกับสองเลยคือ ความกว้างของเส้นผ่านศูนย์กลางที่มากขนาดนี้เนี่ยมันก็แปลว่า projectile นะครับผมหรือหัวรบที่มันจะเอาไว้ใช้งานเป็นกระสุนเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่ไปได้ตามตัว ขนาดใหญ่เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก นี่เนี่ยนะครับผมเลยเป็นจุดเด่นของพวก large caliber gun หรือว่า super gun ที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้ โดยที่นะครับผมตัดมาในยุคของซัดดัมฮุเซนในตอนนั้นเนี่ยซัดดัมฮุเซนเนี่ยยังไม่ได้เป็นนะครับผมประธานาธิบดี หรือผู้นำของอิรักนะครับผมตอนนั้นเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม เขาก็เลยอยากได้นะครับผมสุดยอดอาวุธที่จะเอามาใช้เป็นอาวุธลับในการจัดการกับศัตรูของประเทศอิรักนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสงครามอิรักยังไม่เริ่มนะแต่ก็เรียกได้ว่านะครับผมครุกรุ่น โดยที่ตอนนั้นเนี่ยอิรักก็มีศัตรูมากมายเลยตั้งแต่อิสราเอลอิหร่านนะครับผมโอ้โหเยอะแยะไปหมด ซึ่งก็เรียกได้ว่าที่มาของไอเดียปืนนี้เนี่ยนะครับผมซัดดัมเนี่ยได้ไปนะครับผมเจองานวิจัยนะครับผมของนักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายเจอรัลบูนะครับเขาเนี่ยนะครับผมได้ทำการวิจัยแล้วก็คิดค้นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ฮาร์ปมันเนี่ยนะครับผมก็คือการสร้างปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่จะสามารถเอาไว้ใช้ยิงส่งสิ่งของส่งวัตถุต่างๆ ขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศเพื่อให้เข้าวงโคจรของโลกนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับผมการส่งอะไรสักอย่างขึ้นไปในอวกาศเนี่ยก็มีอยู่เทคโนโลยีเดียวเท่านั้นที่ทำได้ นั่นก็คือการใช้จรวดส่งขึ้นไปถูกไหมครับ ซึ่งไอการใช้จรวดเนี่ยโอ้โหมันแพงมากๆ เรียกได้ว่าต้องเป็นประเทศมหาอำนาจชั้นนำเท่านั้นที่จะสามารถวิจัยและพัฒนาสร้างจรวดของตัวเองขึ้นมา ซึ่งอิรักเนี่ยก็ไม่ได้มีขีดความสามารถมากขนาดนั้นซัดดัมเนี่ยนะครับผมเลยมีความฝันว่าเขาเนี่ยอยากได้อาวุธที่เป็นอาวุธลับนะครับผมทรงอานุภาพจากวงโคจรและแรงโน้มถ่วงของโลกโปรเจกต์บาบิโลนเนี่ยนะครับผมเลยได้ถูกเริ่มต้นขึ้นมาโดยการที่ซัดดัมเนี่ยก็ไปจ้างนะครับผมนายเจอรัลบูให้มาทำการวิจัยโปรเจกต์นี้ ด้วยการใช้นะครับผมโปรเจกต์ฮาร์ปงานเก่างานเดิมของเขามาเป็นตัวต้นแบบนั่นเอง โดยที่นะครับผมโปรเจกต์บาบิโลนเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ของปืนใหญ่นะครับผมประกอบไปด้วยปืนใหญ่หลายรุ่นหลายขนาดด้วยกัน โดยที่สร้างออกมาเสร็จนะครับผมสองขนาดมีชื่อว่า Baby Babylon กับ Big Babylon Baby Babylon เนี่ยนะครับผมถือได้ว่าเป็นตัว prototype เป็นตัวต้นแบบจะมีขนาดเล็กกว่า ด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของลำกล้องเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรือว่า สิบสามจุดแปด นิ้ว ก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับผมถ้าเทียบกับชเวเรอร์กุสตาฟเนี่ยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอยู่ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แต่ก็นับได้ว่านะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลอง โดยที่ก็ได้มีการทดลองนะครับผมยิง projectile จริงๆออกมา ซึ่งก็สามารถยิงออกไปได้ โดยที่มีระยะทางที่น่าพอใจมากๆเลยด้วย ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางอิสราเอลเนี่ยก็รู้แล้วว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยอิรักกำลังสร้างอาวุธชนิดนี้อยู่นะ แต่ก็ยังไม่ได้จัดว่าเป็นภัยคุกคามอย่างมาก เพราะว่าระยะทางของมันเนี่ยนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้ไกลมากพอที่จะโจมตีอิสราเอลได้ สองเลยเนี่ยหัวรบของมันนะครับผมก็ยังไม่ได้มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นที่ ถ้าเทียบกับอาวุธทันสมัยอย่างพวก missile หรือว่าขีปนาวุธต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้จัดว่ารุนแรงขนาดนั้นและสามเลยเนี่ยคือไอ้ Baby Babylon เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้สร้างมาให้เคลื่อนย้ายได้เป็น fixed position นะครับผมคือมันหันในองศาเท่านั้นเท่านั้นไม่สามารถเคลื่อนย้ายนะครับผมเปลี่ยนเป้าหมายให้มันไปโจมตีที่อื่นได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้จัดว่าเป็นภัยคุกคามอะไรต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นปืนรุ่นพี่ที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่าง Big Babylon ซึ่ง Big Babylon เนี่ยโอ้โหมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมามากเลยนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางลำกล้องเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนั่นก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองนะครับผมมีขนาดใหญ่มากๆถ้าเทียบกับปืนบนเรือยามาโตะแล้วเนี่ยปืนบนเรือยามาโตะนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่เพียงสี่สิบหกเซนติเมตรเท่านั้นเองความยาวลำกล้องเนี่ยนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเมตรเลยทีเดียวนะครับผมก็ถูกจัดได้ว่ายาวมากๆยาวขนาดไหนเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมครึ่งหนึ่งของตึกใบหยกเลยซึ่งเจ้า Big Babylon เนี่ยนะครับผมก็ถูกเชื่อว่าเป็น Space Gun นะครับผมกระบอกแรกของทางอิรักเลยด้วยซ้ำถึงจะยังไม่มีการทดสอบเนี่ยนะครับผมแต่ว่าทางมอสซาดของอิสราเอลเนี่ยเชื่อว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยิงดาวเทียมเนี่ยนะครับผมขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศและสามารถยิงได้ด้วยนะจุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่ทางอิสราเอลเนี่ยเริ่มจะเห็นว่าอาวุธชนิดนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามและการที่ยิงหัวรบนะครับผมหรือวัตถุบางอย่างขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศได้เนี่ยมันก็แปลว่ามันมีระยะทางในการยิงที่ไกลมากๆซึ่งถ้าเกิดจำลองนะครับผมเปลี่ยนหัวรบเนี่ยจากการยิงดาวเทียมแต่เปลี่ยนเป็นหัวรบที่ใช้ทางการทหารเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอื่นๆได้นั่นเองแต่ในตอนนี้เนี่ย Big Babylon เนี่ยนะครับผมมันก็ถูกสร้างมาคล้ายๆกับ Baby Babylon ตรงที่มันเนี่ยไม่สามารถนะครับผมปรับองศาหรือว่าเคลื่อนย้ายไปจุดอื่นได้ตัวของปืนกระบอกนี้เองเนี่ยนะครับผมเลยยังถูกจัดว่าเป็นอาวุธทางการทหารไม่ได้แต่ทางอิสราเอลเนี่ยเขาก็ไม่เสี่ยงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยหัวหน้าของโครงการนี้อย่างนายเจอรัลบูเนี่ยก็อยู่ดีๆนะครับผมได้ถูกลอบสังหารเสียชีวิตเฉยเลยนะครับผมโดยที่ทุกคนเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของทางมอสซาดอิสราเอลเนี่ยแหละเพื่อกันนะครับผมไม่ให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาอาวุธชนิดนี้ให้มันมีประสิทธิภาพไปมากกว่านี้ได้โปรเจกต์นี้เนี่ยเลยถูกหยุดชะงักไปชั่วคราวจนกระทั่งในสงคราม Gulf War เนี่ยนะครับผมทางอิรักเนี่ยก็ได้ยอมรับนะครับผมว่าพัฒนาอาวุธชนิดนี้อยู่ซึ่งทาง ยู เอ็น เนี่ยก็ส่งเจ้าหน้าที่มาเพื่อทำลายอาวุธชนิดนี้ก็เลยเป็นจุดจบของโปรเจกต์บาบิโลนอย่างเป็นทางการไปนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับอาวุธลับชนิดหนึ่งนะครับผมที่ซัดดัมฮุเซนเนี่ยแอบสร้างนะครับผมและอาจจะเอามาใช้ในสงครามอิรักก็เป็นได้ซึ่งถ้าอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาประสบความสำเร็จนะครับผมตามทฤษฎีของมันเนี่ยก็จะเป็นอาวุธหนึ่งที่อันตรายเป็นอย่างมากเลยเพราะมันสามารถนะครับผมใช้แรงโน้มถ่วงและวงโคจรของโลกเนี่ยเอามาเป็นอาวุธได้นะครับผมแต่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจน่าเอาไปศึกษาต่อมากๆเลยนะครับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับลาไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ